สวัสดีค่ะวันนี้ดาวก็ไปได้กล้วยไม้รากแห้งๆแบบนี้มานะคะ วันนี้ดาวจะมาทำการเปลี่ยนที่ปลูกให้กล้วยไม้เราใหม่ค่ะ ให้กล้วยไม้เรางามๆนะคะ โดยวัสดุปลูกวันนี้เนี่ยดาวใช้เป็นตัวนี้เลยที่เห็นอยู่นี้เป็นถ่านนะคะ ก่อนที่เราจะนำถ่านมาใช้ในการปลูกต้นไม้เราก็มีเคล็ดลับมีวิธีการด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องไปหาถ่านที่มีขนาดใหญ่หน่อยแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ถ่านมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยดาวก็จะเอาถ่านไปแช่น้ำค่ะ วิธีการแช่น้ำเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ไม่ใช่ได้มาแล้วเรานำมาใช้เลย ถ่านที่มีความแห้งนะคะ ยิ่งจะทำให้กล้วยไม้ของเราเนี่ยรากแห้งเหี่ยวตายก่อนค่ะ หลังจากที่ได้ถ่านมาแล้วเนี่ยดาวก็จะนำมาแช่น้ำนะคะ ถ่านที่ดาวนำมาใช้วันนี้ก็มีหลายขนาดมากๆเลยค่ะสำหรับการแช่น้ำนะคะ ดาวไม่ได้แช่แค่คืนเดียวค่ะ แช่ไว้หลายๆวัน แช่ไว้จนกว่าถ่านเนี่ยจะอุ้มน้ำจนจมน้ำไปเลยยิ่งดีนะคะ หลังจากที่เราแช่ถ่านประมาณสามวันค่ะ จนถ่านจมน้ำเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ กระถางที่เราจะใช้ในการปลูกกล้วยไม้นะคะ เราก็เลือกเป็นกระถางพลาสติกที่มีรูรอบด้านแบบนี้ค่ะ อากาศจะได้ถ่ายเทดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำถ่านที่เราแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ข้อดีของการใช้ถ่านนะคะ หลายท่านเนี่ยอาจจะใช้กาบมะพร้าวสับนะ หรือว่าอาจจะใช้เป็นวัสดุอื่นๆก็ได้ แต่เราชอบใช้ถ่านเพราะว่าถ่านเนี่ยใช้ง่ายและมีความคงทนอยู่นานนะคะ รักษาความชื้นได้ดีค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใช้ถ่านไปนานหลายปีก็ไม่เปื่อยยุ่ยเหมือนกับมะพร้าวค่ะจากที่เราลองดึงกล้วยไม้ออกจากกระถางนะคะ
หลัง
จะเห็นว่ามีรากของกล้วยไม้ที่เหี่ยวแห้งเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนที่เป็นรากเหี่ยวแห้งนะคะ ดาวก็จะทำการตัดออกไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดรากส่วนนี้เขาก็จะเปื่อยยุ่ยและเน่านะคะ ดีไม่ดีนะคะ อาจจะทำให้เกิดเชื้อราลามไปถึงต้นของกล้วยไม้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดรากที่แห้งๆนะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ อย่างกระถางนี้นะคะ จะเห็นว่ามีรากใหม่ๆนะคะ ขึ้นมาจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะ แบบเขียวๆแบบนี้เราก็จะไม่ตัดนะคะ แต่ถ้าเป็นรากแห้งๆก็จะตัดออกไปค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ เราก็จะจัดเรียงกล้วยไม้ที่เราทำการตัดแต่งรากเสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่จะปลูกวันนี้ก็เป็นสองกระถางค่ะ เอามาวางเรียงให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเอาถ่านที่เราแช่น้ำไว้ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้อดีของถ่านที่ดีกว่ากาบมะพร้าวที่เรารู้สึกได้ก็คือ กาบมะพร้าวบางทีอาจจะเป็นที่อยู่ของพวกมดต่างๆ แล้วก็ยังเป็นเชื้อราได้ง่ายค่ะ แต่สำหรับถ่านนะคะ ก็จะอยู่คงทนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นเชื้อราด้วยนะคะ ส่วนการให้น้ำค่ะ กาบมะพร้าวสับอาจจะดีกว่าที่อุ้มน้ำได้ดีกว่านะคะ แต่ถ่านเราก็สามารถที่จะทำให้ชุ่มน้ำได้อยู่นานนะคะ ก็คือเราให้ถ่านอมน้ำอยู่ก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเรารดน้ำเขาทุกวันค่ะ อย่าให้ถ่านแห้งนะคะ แค่นี้เองถ่านของเราก็จะอุ้มน้ำชุ่มน้ำอยู่ตลอดเลยค่ะ และถ่านนะคะ นอกจากจะใช้ในการปลูกกล้วยไม้ตระกูลหวายได้แล้วนะคะ ดาวก็ยังใช้ถ่านในการปลูกกล้วยไม้ตระกูลพวกแคทริยาด้วยค่ะ อันนี้ดาวก็จะค่อยๆใส่นะคะ อันนี้ก็คือเหลือตกแต่งค่ะ ยัดให้ตรงไหนที่แบบว่าดูไม่แน่นนะคะ ก็สามารถที่จะหักฐานให้เป็นก้อนเล็กๆ แล้วก็ใส่ลงไปให้มีความแน่นด้วยนะคะ หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้กล้วยไม้ที่อยู่ในกระถางแบบนี้เลยค่ะ สามารถนำไปตั้งวางตรงไหนก็ดูดีนะคะ หาที่วางที่ร่มๆแล้วก็รดน้ำค่ะ สำหรับการรดน้ำนะคะ ท่านผู้ชมก็มีสูตรบำรุงอะไรที่เราเคยลงคลิปไปเนี่ย สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ เอามาบำรุงต้นไม้กล้วยไม้ของเราได้เลยนะคะ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวเหมาะแก่การปลูกกล้วยไม้มากๆเลยค่ะ ส่วนมากดอกเขาจะออกมาเยอะช่วงนี้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีง่ายๆที่เรามาแชร์กันค่ะสำหรับการปลูกกล้วยไม้ กล้วยไม้ที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ เป็นกล้วยไม้ที่ราคาถูกค่ะ สองกระถางนี้เนี่ยแค่ ยี่สิบ บาทเองนะคะ เพราะว่ายังไม่มีดอกให้เรามาลุ้นดอกเองค่ะ เราก็สามารถนำมาปลูกลุ้นดอกกันแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ